สวัสดีครับทุกคน FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะสำหรับตัวผู้เล่น ANNIVERSARY 2026 นะครับกะว่าจะรีวิวพร้อมกับกิจของบังลังดอนะครับแต่ว่าบังลังดอ ของเซิร์ฟเกาหลียังไม่เข้านะครับผมก็ยังไงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดูรีวิวสำหรับของ ANNIVERSARY 26 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปดูตัวผู้เล่นของเซิร์ฟเกาหลีเลยครับ OVR จะสูงสุดที่ OVR 139 นะครับ อย่างตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนี่โค้ดนะครับผม ในตำแหน่ง CM มาดูไส้ในสำหรับโทนี่โค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเท้าจะเป็น 5-5 เลยนะครับ เกมบุกนะครับ ก็อยู่ที่ 231 นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ ตัวกลางนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการยิงนะครับ อยู่ที่ 238 นะครับ แล้วก็ผ่านบอลอยู่ที่ 250ด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นความคล่องแคล่วนะครับ อยู่ที่ 241 นะครับ แล้วก็การป้องกันนะครับ ตัวอยู่ที่ 226 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นทางกายภาพคือร่างกายนั่นเองนะครับ ความแข็งแกร่งก็คืออยู่ที่ 221 นะครับ VR รวมนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 146 นั่นเองครับผม ก็ทำการตีบวกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นจอห์นบานนะครับ จอห์นบานก็ตำแหน่ง ตัวนี้จะเป็น LW นะครับ ก็เท้าก็คือ 55 เหมือนกันครับ แล้วก็ VR อยู่ที่ 139 นะครับ ไส้ในนะครับ ตัวนี้ก็เกมบุกก็อยู่ที่ 251 นะครับ การยิงก็ 245 นะครับ ผ่านบอลก็อยู่ที่ 241 นะครับ แล้วก็ความคล่องแคล่ว 247 แล้วก็การป้องกันอยู่ที่ 160 นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ 237 นะครับผม ดูตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นมาราโดน่าครับ ตรงนี้มาราโดน่านะครับ ก็อยู่ที่ OVR 139 ครับ ตัวต่อมาครับ จะเป็นคันนาวาโรนะครับ ในรูปแบบโปรไฟล์ใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็อยู่ CB นะครับ อยู่ที่ OVR 139 ครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นเปอร์ตีครับ เปอร์ตีก็จะอยู่ที่ 139 ครับ ตัวนี้จะเป็น CDM นะครับ ตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ขวามือนะครับ จะเป็นโรแบร์ปิแลสครับ ก็จะเป็น OVR 139 ครับ แล้วก็ล่างซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฟิโก้ครับ หรือฟิโก้ครับ ตำแหน่ง RW ครับ 139 เช่นกันครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับจะเป็นเอโต้ครับ 139 ครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ จะเป็นโอเว่นครับ 139 ครับ แล้วก็ ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นตำนานของเราเนี่ยเองครับ ก็คือเปเล่นั่นเองครับ ในตำแหน่ง CF ครับผม แล้วก็ตำแหน่งต่อมานะครับ จะเป็น CB ครับ ก็จะเป็นลูซิโอครับ อยู่ที่ OVR 138 ครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นลามิเลสครับ ตำแหน่ง CM ครับ 138 ครับ ผู้เล่นตัวต่อมาครับจะเป็นเฟรดริกลุงเบิร์กครับ ในตำแหน่ง RM นะครับ ก็อยู่ที่เท้า4-5นะครับ ตัวต่อมาครับเป็น ปีโลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลาอูครับ อันนี้จะอยู่ที่ VR 138ครับต่อไปก็จะเป็น VR 137นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับไอเซ่ อาริซงเบเกอร์นะครับใน OVR 137นะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับด้านขวามือครับ ตัวก็คือกูตัวนั่นเองครับในตำแหน่ง OVR 137นะครับ แล้วก็ตัวล่างครับซ้ายนะครับเป็นโตนารี่ครับ OVR 137ครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลาฟินยานะครับ ใน OVR 137นะครับ CAM ครับแล้วก็ตัวต่อมาครับ จะเป็นซาวานี่นะครับของ CB นะครับเป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวขวานะครับ OVR 137ครับเป็นซูบิเมนดี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นCDM นะครับตำแหน่งกองกลางตัวรับแล้วก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคุนย่าครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นโจนาธานทานะครับ ของบาเยิร์นนะครับกองหลัง CB ครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับมาดูครับฟาเวียนเวสครับ137ครับ OVR แล้วก็ตำแหน่งตัวต่อมาครับเป็นแจ็คกิริตครับ แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้ เรามาดูตัวเด่นๆดังๆดีกว่าครับก็คือมาดูตรงเนี่ยครับเควินเดอะบอยครับอยู่ที่ OVR 136ครับผมต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น โยเคเลสนะครับ อยู่ที่ OVR 136ครับแล้วก็มาดูตัวขวามือสุดนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นเจาเปโดครับจะอยู่ที่ VR 136ครับเป็นตำแหน่ง ST นะครับศูนย์หน้า มาดูตรงแถวล่างเลยครับ อันนี้จะ เป็นกูดุสครับมูฮัมเหม็ดกูดุสของสเปอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ขวามือครับ เป็นเอ็มโบโมนะครับ VR 136ครับ แล้วก็เอติติเก้ครับ136ครับผม แล้วก็หลุยส์ดีอาร์สครับ ตัวนี้ก็จะเป็น VR 136ครับ แล้วก็มาดูด้านขวามือครับตัวล่างเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเชสโก้ครับ อยู่ที่ OVR 135นะครับ ตัวต่อมาครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นอีลังกาครับก็คือมาอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วนะครับแล้วก็ตัวต่อมาครับขวามือครับ OVR 135ครับอันนี้เป็นเทนอลิสันอาโนนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ OVR 134ครับตัวนี้ก็จะเป็นเบนไวนะครับในตำแหน่ง RB นั่นเองนะครับผม แล้วก็ไล่ยาวมาครับมาดูตรงตำแหน่งด้านล่างครับ อันนี้ก็จะเป็นริชาริซอนครับอยู่ที่ OVR 134นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเท้า5กับ5ด้วยนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับก็คือย้ายทีมใหม่ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เมเจอร์นะครับผมเมเจอร์ลีก โทมัสมุลเลอร์นะครับ VR 133นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น วอลเกอร์นะครับ ก็จะเป็น VR 133ครับ อยู่ที่เบอร์ลี่นะครับ อันนี้จะเป็นโคแมนนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ อัลนาเซอร์นะครับ ในตำแหน่ง LM นะครับ VR 132ครับ ไปดูกล่องจุ่มของ เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ใน ANNIVERSARY นะครับผม ตัวท็อปสูงสุดนะครับกล่องจุ่มนะครับก็คือ VR 130 ถึง 137 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีเฮลเวนวีดนะครับโจนาธานทาครับ แล้วก็คุณย่านะครับอยู่137นะครับ ไล่ลงมานะครับมีลาฟินย่านะครับโตนาลี่นะครับกุตัวนะครับแล้วก็อลิโซนเบเกอร์นะครับ ไฮเซ่ดีอาร์ตนะครับ เอติติเก้นะครับ เอโบโมนะครับ กูดุสครับผมเจาเปโดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ OVR 136 ถึง 137 นะครับในกิจ ของ ANNIVERSARY นั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นของ ANNIVERSARY นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ